อ่ะเดี๋ยวเรามาเช็คเครื่องก่อนส่งกันนะคะ นี่เป็นเครื่องสักไร้สายนะ ในหนึ่งเซตนะคะ ก็จะประกอบด้วยเครื่องกับแบตนะ พอตอนที่เราจะใช้เราก็มาเสียบตูดกันใส่แบบนี้เลย พอตอนที่เสียบเสร็จอันนี้ก็คือพร้อมใช้งานแล้วนะ เราก็กดเปิดตรงปุ่มด้านล่างนะคะ กดค้างมันก็จะขึ้นไฟแล้วเราก็ปรับไฟเพื่อใช้งาน เสียบเข็มหมุนเข็มลงไป แล้วก็มาเปิดใช้ อ่าตอนเปิดใช้ก็กดค้างแล้วเราก็จะเห็นไฟมันติดนะคะ แล้วก็เราก็สามารถใช้ได้เลยนะ อันนี้ก็คือเป็นการปรับเข็มนะคะ เพราะตอนที่เราจะปรับเข็มแล้วก็หมุนไปหมุนมาอย่างนี้ มันก็จะเอ่อขยับเข็มให้สั้นลงให้ยาวขึ้นตามความต้องการของเราเลยนะ เราก็หมุนหมุนหมุนอ่าแล้วเราก็ดูปลายเข็มที่มันออกมา ถ้ามันออกมาโอเคแล้วเราก็สามารถใช้งานได้เลย อันนี้ก็เป็นการปรับไฟนะคะ ไฟก็มี หก เจ็ด แปด เก้า สิบเอ็ด ก็แล้วแต่รอบมือคนนะ สามารถปรับได้ให้มัน เอิ่มสัมพันธ์กับมือเราอะนะ อันนี้ก็คือสีแดงนะคะ ก่อนส่งลูกค้านะมิมก็จะเทสเครื่องก่อนทุกตัวนะ สองเก้าเก้าศูนย์ คลิกลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลยค่ะ ใครสั่งเครื่องกับมิมไปสามารถปรึกษาเรื่องสักได้ฟรี สาม เดือนเลยนะคะ